สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน เป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว ในด้านการงาน ชาวลัคนาราศีมีน มีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะหรือเจ้าเรือนการงาน ในขณะนี้ ดาวพฤหัสบดียังคงทับลัคนาเกิด และมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี เป็นจังหวะที่ดาวมีพลัง มีความมั่นคง การงานจึงมีเกณฑ์ความสำเร็จ และมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน แต่ด้วยในขณะนี้ดาวพฤหัสบดี โคจรแบบวิกลคติ เดินพักองศา โคจรเดินถอยหลัง จึงส่งผลให้การงานอาจเกิดความล่าช้า อาจมีการเลื่อนหรือดีเลย์ออกไป ทำให้การงานไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ แต่ความสำเร็จยังคงมีอยู่นะคะ ด้วยความที่มาตรฐานดาวเป็นเกษตราธิบดี แต่ท่านอาจจะต้องเหนื่อยกว่าปกติสักหน่อยจึงจะสำเร็จ และมาดูที่ภพการงานในเดือนนี้ จะมีพระเกศโคจรอยู่ จังหวะนี้ ชาวลัคนาราศีมีน จะมีโชคลาภทางด้านการงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านลองหาโอกาสไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ดาวพระพุธเจ้าเรือนพันธุ และเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรเข้าภพกัมมะหรือภพการงาน ท่านที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วน จะส่งผลที่ดีมาก และท่านจะมีเกณฑ์จะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามา อีกทั้งท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี ถึงท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยจากการงานที่ดาวการงานโคจรวิปริต แต่ท่านก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ด้านการเงิน ชาวลัคนาราศีมีน มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนการเงิน และมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะหรือโชคลาภ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระอังคารโคจรอยู่ที่ภพพันธุ ท่านจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงิน ท่านที่มีปัญหาติดขัดทางด้านการเงินจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ได้อย่างทันเวลาในทุกๆครั้งไป และดาวพระเสาร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี คือมีความเข้มแข็งมั่นคง และยังเดินหน้าเป็นปกติแล้วในเดือนนี้นะคะ ทำให้การเงินการทองรายได้ของท่านจะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ ท่านจะได้รับประโยชน์จากการลงทุน เป็นกำไรเป็นรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องและเป็นที่น่าพอใจ จะมีข้อเสียอยู่บ้าง ก็ตรงที่ภพการเงินของท่าน มีพระราหู ดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าไปกุมอยู่ที่ภพการเงิน เรียกว่าพระราหูค้นทรัพย์ ท่านจึงควรระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เข้ามาจากหลายๆทาง อาจจะนอกเหนือจากแผนที่ท่านวางไว้ ท่านจึงควรระมัดระวังรายจ่ายให้มากค่ะ ถึงแม้ว่ารายรับจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่รายจ่ายก็มีเกณฑ์ออกอย่างต่อเนื่องเช่นกัน และเป็นช่วงที่ท่านต้องระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะมีเกณฑ์ที่ท่านจะไม่ได้คืนสูงค่ะ ในด้านความรัก ชาวลัคนาราศีมีน มีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ที่หมายถึงคู่ครองคนรัก ในช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าพฤศจิกายน ดาวคู่ครองคนรักมาอยู่ที่ภพมรณะ จึงเป็นช่วงที่ความรักยังไม่ค่อยจะราบรื่นนัก คนโสดยังไม่ควรสานสัมพันธ์กับใคร คนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีปากเสียงกัน หลังจากวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไป ความรักของท่านก็จะกลับมาดีอีกครั้ง เพราะดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ย้ายเข้าภพสุภะ ที่หมายถึงความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง ท่านจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี คนที่โสดก็จะมีโอกาสพบเจอคนที่ดีเข้ามาค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ